นะครับ มื้อเช้ามาแปลกๆเลยนะครับ มื้อเช้าของวันที่เจ็ดนะครับ เป็นหมี่ แล้วก็มีดัมปิ้งนะครับ เป็นอะไรนะ เกี๊ยวหรือเปล่า แค่แค่เกี๊ยวซ่านะครับ เกี๊ยวซ่า สตรีมมานะ อ่า อบมา นึ่งมานะฮะ ครับผมวันที่เจ็ดแล้วนะครับ จะครบ ครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะฮะ ที่ กักตัวอยู่ในนี้นะครับ มื้อเช้านี่ผมเจอแย่ๆมาหลายมื้อ แล้วมีพวกมักกะโรนีอะไรที่ผมพอได้ แต่ เขามาให้ผมวันเดียวเอง พวกแซนด์วิชอะไรผมก็ได้นะ ทำไมอยู่ๆมันกลายเป็นจีนล้วนๆเลยเนี่ย อาหารเช้าของคนที่นี่เขานะฮะ อืม อื้อหือ โอ้ย อย่างหยาบ ไม่น่ารอดครับ เส้นแข็งเป๊ก แห้งสนิท แล้วก็ เยิ้มไปด้วยน้ำมันนะฮะ แต่มันยังแข็งได้ไงวะ โอ้โห เกี๊ยวซ่าครับ แข็งโป๊ก อื้อหือ โอ้โห แป้งนี่อย่างหนา อื้อหือ แข็งเป๊ก แต่ไส้อร่อย ไส้อร่อย แต่แบบไส้น้อยมากนะครับ โอ้ แป้งอย่างเยอะ ได้ยินเสียงมาส่งอาหารให้ผมแล้ว แขวนให้ที่ประตู สักพักคงกดออดให้นะฮะ เขาคืออารมณ์ประมาณว่าเดินแขวนทุกห้องเสร็จ ไปห้องซ้ายแล้วไล่กดออด แล้วเขาก็เดินเพ่น เพ่นกลับ ไม่พบเจอใครเหมือนกันเจ้าหน้าที่ นะฮะ เขาก็ระวังตัวนะครับ คือมันคนกักตัวเนี่ยคือ ออกจากสนามบินมาตรวจแล้วยังไม่เจอ มันยังมีโอกาสที่วันที่สองตรวจแล้วจะเจอหรือต่อไปตรวจจะเจอนะฮะ ที่นี่เขาเลยให้กักตัว ยี่สิบเอ็ด วันเลยนะครับ อืม วันนี้วันที่ อืม ห้าโมงเย็นครับ เวลาอาหารผมนี่แหละ วันที่สี่นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ อ่า ตื่นมาเจอข่าว ปกติจะเจอข่าวลุงพล วันนี้เจอข่าวเสี่ยโป้เกมซะแล้วนะครับผม รอดมาได้ตั้งนานนะฮะ ไม่รู้แบ็คแบ็คเขาดีอะผมว่าไม่รู้แบ็คเขาจะช่วยได้หรือเปล่านะฮะ หรือแบ็คเขาจะเด็ดหัวเสี่ยโป้ทิ้งแล้วนะฮะ ผมเชื่อว่าเสี่ยโป้ไม่ใช่ตัวการใหญ่เรื่องเว็บการพนันอะไรหรอก เป็นแค่ตัวออกหน้านะครับ เป็นตัวเล็กๆอ่ะนะรับหน้า แบ็คใหญ่จริงๆไม่น่าจะสาวถึงนะครับ คือส่วนตัวความเห็นผมเรื่องเกี่ยวกับการพนันเกี่ยวกับคาสิโนเนี่ยผมผมอยากให้เมืองไทยมีไปเลยมีแบบถูกกฎหมายไปเลยนะครับ มีเป็นอ่าเป็นเหมือน entertainment ไปเลยครับเป็นแบบเหมือนมาเก๊า เหมือนแบบอ่าสิงคโปร์เขาก็มี ถ้าคุณห่วงว่าคนในประเทศจะมอมเมาคนในประเทศเอาอย่างสิงคโปร์ครับ เก็บค่าเข้าคนสิงคโปร์นะครับคนละแปดสิบหรือ อาหารมาแขวนให้นะครับคือเขาแขวนเสร็จปั๊บเขาก็มาเคาะมากดแล้วเขารีบเพ่นนะครับเปิดไปตอนนี้ก็ไม่เจอใครแล้วฮะ หามาว่าต่อนะครับ มาตรการของประเทศสิงคโปร์คือเก็บค่าเข้าคาสิโนคนสิงคโปร์ แปดสิบหรือร้อยเหรียญผมไม่แน่ใจสิงคโปร์นะครับ ตกเป็นเงินไทยเท่าไหร่สองพันกว่าบาทได้มั้ง นะครับ คือผมเคยไปเที่ยวสิงคโปร์แล้วเพื่อนคนสิงคโปร์ผมบอกอยากไปดูเขาบอกพาไปส่งได้แต่เขาไม่เข้าไปข้างในด้วยนะเพราะเขาเองก็ไม่ได้เล่น แล้วถ้าเขาเข้าไปข้างในเขาเสียค่าเข้าส่วนผมอะใช้แค่พาสปอร์ตเข้าไปได้เข้าไปเดินเที่ยวได้แล้วก็มีเครื่องดื่มเครื่องดื่มให้ให้ดื่มนะฮะ ให้ทานได้นะครับ ก็คือเอาใจแบบคือส่วนมากก็คนที่ไปเล่นก็คือชาวจีนแผ่นดินใหญ่บินมาเล่นนะครับบินมา ประเทศเขาจะไม่มี ถูกกฎหมายเป็นแบบคาสิโนนะครับเขาจะมีแค่เป็นแบบเป็นโต๊ะไพ่นกกระจอกที่ที่อ่าเป็นสถานที่ที่เสียตังค์เข้าไปเล่นได้นะครับเช่าโต๊ะเล่นกันกันเองได้นะฮะ และอย่างมาเก๊าที่ผมชอบไปเที่ยวเนี่ยก็ ก็เหมือนกันครับเข้าเราเข้าแบบฟรีเข้าแบบไม่มีปัญหาแล้วเขาอยากให้เราอยู่นานๆมีทั้งซุปมีทั้งน้ำคุณอยากดื่มอะไรอ่ะขนมปงขนมปังมีหมดผมอ่ะประเภทไปเอาน้ำฟรีขวดสองขวดกลับขึ้นมากินบนห้องอะไรเงี้ยน้ำหมดก็ลงไปคาสิโนใต้โรงแรมแล้วก็ไปหยิบน้ำกลับมานะครับคือเขาก็อยากให้เราอยู่ในนั้นนานๆเพื่อจะใช้เงินนะใช้เงินกับคาสิโนเขาแล้วก็คนมาเก๊านะครับผมมีเพื่อนที่รู้จักแกเป็นประชาชนคนมาเก๊าเลย ทุกปีเขาจะได้คืนภาษี ระหว่างอาประมาณหมื่นเหรียญหรือ สองหมื่น เหรียญมาเก๊าก็ตกปีประมาณ สี่หมื่น ถึง แปดหมื่น ทุกคนนะครับ คืนภาษีจากอ่าจากที่รัฐบาลได้ภาษีเก็บภาษีจากพวกคาสิโนมาอีกที ก็มาคืนภาษีให้ประชาชนนะครับเอาภาษีมาพัฒนาประเทศต่อ นะครับ เมืองไทยถ้าทำแล้วก็ทำเป็นเมืองใหญ่ๆก็ได้ทำกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อจะดึงชาวจีนเข้ามาอย่างเงี้ยผมว่ามัน มันได้นะ แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาเรื่องคนไทยอยากเข้าไปเล่นเขาบอกกลัวเยาวชนมอมเมาแบบ คาสิโนที่มันถูกกฎหมายมันต่ำกว่ายี่สิบมันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ ก็แบบสิงคโปร์เลยเก็บค่าเข้าอ่ะคนไทยจะเข้าเก็บเลยหัวละ สองพัน สามพัน เก็บเลยใครมันจะเข้ามันก็น้อยคนนะนอกจากคนแบบมีเงินเหลือเยอะจริงๆอยากเข้าไปผ่อนคลายอยากเข้าไปเล่นนะครับ มันก็สองมุมนะสองมุมแต่ผมมองดูแล้วว่า คือทุกวันนี้มันไม่ใช่ไม่มีไงในเมืองไทย <coughs> มันก็มีบ่อนไปทั่วไปหมดแล้วอะนะฮะ ก็เออถ้ามันจะมีแล้วก็เออให้มันถูกกฎหมายแล้วก็ภาษีหรืออ่าอะไรเงี้ยมันได้กลับคืนประเทศบ้างนะครับ ซึ่งคงไม่เกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยนะครับ บ่นจากเรื่องเสี่ยโป้มาเข้าเรื่องบ่อนเฉย อืมแต่ว่าน่ากลัวเพราะว่าการพนันเล่นออนไลน์ได้ครับเด็ก อายุไม่ถึงโกงโกงอายุเพื่อจะสมัครเล่นเว็บได้นะครับ ถือว่าน่ากลัวกว่าพวกบ่อนคาสิโนที่มันตั้งแบบเป็นไอ้นี่อีก เวลาผมไปเที่ยวมาเก๊าไปเดี๋ยวผมก็แอบไปหยอดนะโต๊ะบาคาร่าไปดูแอบไปหยอดแต่ผมก็ ไม่ได้เล่นแบบลืมหูลืมตานะครับ ไม่ได้แบบหลับหูหลับตาเล่นนะครับก็คือ อยากสนุกเตรียมทุนมาเท่านี้สนุกส่วนมากก็ได้กำไรกลับนะ <laughs> ได้เยอะได้น้อยอีกเรื่องนึงบางทีก็เคยได้กำไรเยอะแล้วแล้วเริ่มเสียไป เหลือกำไรนิดเดียวผมก็ผมก็เลิกเสียดายอุตส่าห์สร้างกำไรมา แต่ถ้าเล่นหมดผมก็มี limit มีเงินก้อนเนี้ยเอาเล่นแค่นี้ไงหมดมันผมก็ไม่ได้อะไรเพิ่มนะฮะ แต่ผมเห็นสภาพบางคนนั่งอยู่ข้างคาสิโนเป็นคนจีน ตอนเที่ยงๆบ่ายๆนะครับแบบ นั่งหมดอะไรตายอยากอยู่ข้างคาสิโนข้างข้างโรงแรมตรงที่จอดรถผมว่าอารมณ์ก็คงไปหมดตัวในคาสิโนมาแหละ คงเล่นแบบไม่บรรยะบรรยัง สนุกนะครับบรรยากาศในคาสิโนมีแปลกๆหลายหลากหลายจะถ่ายมาให้ดูไม่ได้นะฮะ มีผู้หญิงใส่ชุดแดงทาปากแดงหมวกแดงมาทุกอย่าง คือกูเอาเรื่องเอาชัยเต็มที่แล้วมาเล่นที่โต๊ะผมไม่เห็นแกเสียนะ กูใส่เต็มยศเลยเจ้าก็กินเรียบร้อย สนุกดีนะ กินไปบ่นไปไอ้หมี่นี่พอได้นะ ได้ไข่ต้มนี่มาช่วยชีวิตไว้นะครับ จะมีไข่ต้มทุกเช้านะครับ ใบน้อยๆ ผมนึกว่าไข่นกกระทา อืม อืมไส้เขาอร่อยอ่ะ ไส้ <coughs> ไส้เขาเหมือนเป็นถั่วๆตัดนะฮะ เป็นถั่วๆเห็ดๆ แต่แป้งหนาและแข็งเหลือเกิน เอาจริงเซตนี้มื้อเช้าผมไม่เคยสั่งเลยฮะ ผมทานอาหารเช้ากับเพื่อนเอาไปสั่งร้านพวกนี้กินก็ เซตมักกะโรนีครับ อ่าไข่ไข่ไข่คนไข่รวนนะฮะ เซตหมี่หมี่นี่มีจากคน local ที่นี่เขาทานนะครับ อืม เหนื่อย แล้วก็ถ้าเป็นที่เมืองจีนแผ่นดินใหญ่อาหารเช้าเขาจะมีไอ้พวกซาลาเปา ซาลาเปาน้ำเต้าหู้นะฮะ ไข่ต้มเหมือนกันไข่ต้มชานะครับเนื้อไข่ข้างในจะดำๆ คลิปที่ไปเที่ยวผมยัง เกาหลีผมยังตัดไม่จบเลย ญี่ปุ่นอีกปีนั้นไป อ่ามีไปปักกิ่งมีไปจีนอีกหลายเมืองนะครับปีนั้น สองพันสิบเก้านะ แล้วที่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ที่ผมไปหูหนานไปเซินเจิ้นไป อ่าไปกุ้ยหลินก็ยังตัดไม่จบ ว่างๆนี่อาจจะมีไฟได้เริ่มตัดนะครับ มันยังอยู่ในความทรงจำผมเลยผมก็ชอบนะเวลาตัดวิดีโออะไรเงี้ยตัดคลิปแล้วมันแบบมันนึกย้อนแบบเอ๊ะเราเคยไปเที่ยวตรงนี้ตรงนี้ ชีวิตผมว่าผจญภัยไปทั่วนะครับ สนุกดี มาปีที่แล้วเนี่ยที่เกิดโรคระบาดแล้วว่า ไม่ได้ไปไหนเลย บินกลับไทยมา พาน้องหมา เข้าโรงพยาบาลสุดท้ายน้องหมาผมก็ จากไปนะครับก็เซ็งๆอยู่ สองสาม เดือน นะครับ แล้วก็ พออยากจะออกทริปบ้างปั๊บไทยมีระบาดโควิดรอบแรก ก็เซ็งไปอีก สองสาม เดือนนะครับ ระหว่างตัวไม่ได้ไปไหน มีไปเที่ยวภาคเหนือมาทริปหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากกลับจากภาคเหนือเตรียมปลายปีอยากจะไปเที่ยวใหม่จะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเที่ยวบ้าง เจอที่ มาจากพม่านะครับคนไทยที่ไปทำงาน ระบาดอีกรอบหนึ่งปั๊บ ต้นปี จะไปเที่ยวนะครับไปกางเต็นท์อยู่กับเพื่อนแล้วแหละ อุทยานประกาศเจอระบาดรอบใหม่ที่ แรงงานพม่า อุทยานประกาศปิด ก็ไม่ได้ไปไหนเลยกลับมาอยู่บ้านแก่ๆแล้วก็บิน เหมือนเวลาหายไปปีนึงเฉยๆผมเชื่อว่าทุกคนนะอยู่ปีนึงแบบกลายเป็นเวลาที่แบบ เนี่ยปีนึงแล้ว เวลาหายไปเลยแล้วเนี่ยผมนั่งยังนั่งดูบรรยากาศ เมืองที่แบบคุ้นเคยแล้วมันมันเหมือนไม่คุ้นเคยอ่ะ คนมันน้อยมันเงียบนะฮะ ไข่ต้มช่วยชีวิตนะครับ อืม มีคำสุดท้าย เอาไปเอามามื้อนี้กินได้เว้ยเฮ้ย เกี๊ยวซ่าชิ้นสุดท้ายครับ อืม อืมไส้หอมอะ ผมไม่แน่ใจส่วนผสมเขามีอะไรบ้างอะกลิ่นหอมมากเลย มันไส้คล้ายๆขนมสาคูหรือไอ้ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อบ้านเราอะครับ แต่เขามีเห็ดมีหมู งั้นมันถั่วอย่างเดียวหรือเปล่าไส้ขนมสาคูอะฮะ อืมกลิ่นคล้ายๆกันเลยครับ นะครับ จบไปอีกมื้อนะครับ กักตัวเข้าวันที่เจ็ดแล้วนะ วันที่เจ็ดมื้อแรกผมนะครับ มีมาส่งที่ประตูเดี๋ยวแอบไปดูว่ามื้อค่ำเป็นอะไรนะครับ ก็เจอกันมื้อหน้าครับนะครับ ฝากไลค์แชร์ subscribe ด้วยครับ ทานข้าวเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับ เหงานะครับ กินกักตัวครับผม บายจ้ะ